สวัสดีครับ ช่างแล็กนะครับอ่ากลับมาแล้วนะครับอ่ากลับมาทำงานปกติแล้ว เปิดร้านปกตินะครับทำงานซ่อมงานปกติแล้วนะครับ ใครที่ส่งงานมาแล้วก็อ่ารอสักพักรอสักแป๊บนะครับกำลังเร่งมือให้นะครับ ส่วนงานที่ส่งมาก่อนแล้วรอนานอยู่แล้วนะครับ ก็อดใจรออีกสักนิดนึงนะครับกำลังเร่งมือให้เนาะอ่าแล้วก็มีอ่างานแก้ที่ส่งกลับมาแก้ไขกำลังไล่ตรวจเช็คให้นะครับใจเย็นๆนะครับ ก็ ช่างทำงานคนเดียวนะครับ ก็นานๆจะมีผู้ช่วยก็ อาจจะช้านิดนึงนะครับ ยังไงต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวภายในไม่ กลางปีนี้หรืออาจจะเป็นต้นปีหน้านะครับ เราจะมีการขยายร้าน นะครับ รับผู้ช่วยเพิ่มเติมนะครับ ก็อาจจะทำงานออกได้เร็วขึ้นนะครับงานก็อาจจะออกเร็วขึ้น งานก็จะได้ไม่ต้องรอนะครับ แล้วก็ อุปกรณ์เกี่ยวกับระบบโซล่าเซลล์หลายๆ อย่างที่ผมปฏิเสธไปผมไม่ได้รับนะครับ ถ้างานออกเร็วขึ้นมีผู้ช่วยมาช่วยผ่อนแรงก็อาจจะรับ ไว้พิจารณานะครับ รับมาซ่อมช่วยกันนะครับ ต้องบอกว่าตอนนี้หลายอย่างที่ผมปฏิเสธลูกค้าไปไม่ได้รับงานหลายอย่างนะครับ ต้องขออภัยจริงๆนะครับ บางอย่างก็ต้องปฏิเสธไว้ก่อนทำไม่ทันจริงๆนะครับ ผมก็ต้องอขออภัยจริงๆนะครับก็เดี๋ยวหากมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องอาการรับงานยังไง เดี๋ยวก็แจ้งอีกทีนะครับ เดี๋ยวขออขยายพื้นที่เพิ่มเติมสักหน่อยนึงนะครับนี่วันนี้มีผู้ช่วยมาทำงานกำลังลุยเครื่องไฮบริดอยู่นะครับ อ่า ตอนนี้นะครับเครื่องนี้ก็ test ลูกค้านะครับซ่อมเสร็จแล้วกำลัง test อ่า run ระบบอยู่นะครับ อ่าขออภัยอีกทีนะครับ ใครส่งงานมาแล้วนะครับ อาจล่าช้าหน่อยนะครับ อ่ายังไงต้องขออภัยจริงๆนะครับ ส่วน คลิปงานซ่อมต่างๆนะครับ ก็เดี๋ยวจะทยอยทำลงเหมือนเดิมนะครับเพิ่งกลับมานะครับ แม่ผ่าตัดเพิ่งเสร็จนะครับ ก็อาการปลอดภัยหายห่วงนะครับ กลับมาเป็นปกติทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจที่คอมเมนต์ให้กันมานะครับ โอเค เดี๋ยวก็หวังว่าจะเจอกันในคลิปวิดีโอเรื่อยๆนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ